อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ ยั่ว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 
ครับวันนี้จูปิเตอร์ก็มารีวิวไวๆเลยนะครับผมให้ดูสำหรับ 2x2 นะครับเบส 15 นิ้วนะเป็นนี้เป็นชุดเริ่มต้นขายดีอันดับ1นะครับในชุดอุปกรณ์จัดเต็มนะชุดนี้ขายไปเป็นร้อยชุดแล้วนะครับผมก็จะพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะเผื่อลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้ดูหรือลูกค้าเก่าที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าในชุด 2x2 เริ่มต้นเนี่ยเราทำยังไงกันได้บ้างนะผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับชุดเราไม้อัดแท้นะพร้อม rack นะครับชุดอุปกรณ์ครบนะครับเราเรียกว่าจัดเต็มนะชุดอุปกรณ์จัดเต็มนะก็จะมีตู้เบสนะ15 นิ้วนะ2ใบนะครับโครงปั๊ม500 วัตต์ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมกลางแหลมเป็น12 นิ้วนะ300 วัตต์แหลมจรวดใหญ่นะครับผมนี่นะครับจัดเต็มเราจัดเต็มแบบไหนคือมี mix นะตัวนี้ใช้โปรเจกต์เลยครับบลูทูธ USB เอฟเฟกต์แท้นะครับ1ตัวนะครับสำหรับชุดของเรานะปลั๊กไฟนะรางปลั๊กไฟอยู่ในนี้เรียบร้อยลูกค้าเอาปลั๊กไปเสียบแค่อันเดียวพอนะทุกอย่างมันเสียบอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผม ไมค์ลอยมีให้เรียบร้อยนะครับผม cross 2ทางนะฮะแยกเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวา power จะเป็น MX 1000 2รุ่น 2 ตัวนะครับรุ่นเดียวกัน2ตัว600 วัตต์นั่นเองนะครับในชุดนี้มี rack ไม้นะครับแล้วก็สายต่อ VCT นะครับ10 เมตรนะครับ4เส้นนะครับ นี่ครับด้านหลังของเรานะครับผม สีแดงสีน้ำเงินเราแยกสีอย่างชัดเจนนะเวลาลูกค้าไปต่อก็จะได้ไม่งงนะฮะแดงน้ำเงินนะครับผม rack ไม้สีระเบิดนะฮะชุดนี้นะครับขายดีอันดับ1นะฮะ26,000 บาทนะครับชุดนี้ 26,000 บาทได้ไปครบชุดครบเซตแบบนี้นะครับน้อยที่ที่จะจัดได้ในราคาแบบนี้นะครับผมเบส15กลาง12นะครับผมหรือใครอยากจะได้เป็นเบส18ก็ได้นะครับอัพจากตู้เบส15เป็น18ก็จะจบ 30,000 บาทนะครับผมนะครับในการอัพตู้นะครับ 30,000 บาทแล้วมันเริ่มต้นแล้วมันยังมีอะไรดีอีกนะผมจะเริ่มต้นแบบนี้นะฮะในชุดที่ดอกเหมือนเดิมนะจะมีการอัปเดตตะแกรงอัปเดต power มันก็จะมาประมาณชุดนี้นะครับผมนี่นะชุดนี้ก็ 32,000 บาทนะชุดนี้อัพไปอีก 6,000 นะครับผม 6,000 อัพไปอะไรบ้างนะครับก็จะอัพตะแกรงนะครับจาก ตะแกรงธรรมดานะครับไม่สวยเท่าไหร่อัพเป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมแล้วก็มาอัพ power เป็นตัวประกอบนะครับจะเป็น600 วัตต์กับ 1,000 วัตต์เต็มนะชุดนี้นะครับผมก็ มันดัดแปลงได้หลายอย่างเดี๋ยวมาฟังชุด 32,000 กันบ้าง
ผลงานเพลงซาว
เดี๋ยวชุด 32,000 ให้ฟังเพลงซาวเลยแล้วกัน ก็เอาง่ายๆชุด 32,000นะครับตู้ยังเป็นเหมือนเดิมแต่แค่อัพตะแกรงนะครับให้มันสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็แต่มาอัพ power นะครับผมในชุดที่ผมจัดนี้สามารถเพิ่มเป็น 4x4 ได้หมดเลยนะครับผมหรือใครมีงบนะครับผมอยากได้เครื่องปรุงเป็นตัวนี้พอเริ่มต้นแต่เอาตู้สวยแบบนี้ก็ได้เพิ่ม 2,000 บาทนะก็จะจบ 28,000ได้ไหมครับจาก 26,000นะฮะ อัพเป็นตะแกรงตัวนี้ของตู้ตัวนี้ก็จะเป็น 28,000 หรือใครอยากจะแรงอีกนิดนึง นะครับเพิ่มตัว power base นะครับจาก 600 วัตต์นะครับเป็น MX 1000ทั้ง2ตัวนะครับเป็น MX 2000 ก็ได้นะครับวัตต์มันจะขึ้นมาอีกได้เป็น 1,000 วัตต์นะครับก็เพิ่ม อีก 1,000 บาทก็จะเป็น จากชุดนี้นะครับชุดนี้เพิ่ม power ก็จะเป็น 27,000นะครับผมแต่ถ้าชุดนี้นะครับเพิ่มตะแกรงก็เป็น 28,000 แต่ถ้าชุดนี้เพิ่ม power เป็นตัวนู้นด้วยเพิ่มตะแกรงด้วยก็จะเป็น 29,000 บาทหรือใครบอกว่าอยากได้ rack แรงอยากได้ power แรงแต่ไม่อยากได้ความสวย rack เนี้ย 32,000นะครับผมแต่ไปเอาชุดตู้แบบนี้พอไม่เอาตะแกรงก็เหลือ 30,000 บาทนะครับผมใช้ power แรง ตู้มันดังเท่ากันนะครับแค่ความสวยแค่นั้นเองนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอัพทั้ง power แรงด้วยแล้วก็อัพทั้งลำโพงสวยด้วยก็จบ 32,000 บาทนะครับก็ อุปกรณ์จัดเต็มเราก็ให้เลือกตั้งแต่ 26,000 บาทนะได้ตามนี้ 27,000 บาทคือชุดนี้อัพ power นะครับเป็น 1,000 วัตต์มาขับนะครับหรือใครจะอัพเป็น 28,000 บาทก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมแต่ใส่ตะแกรงปั๊มนะครับผม 29,000 จะเป็นชุดนี้อัพ power เป็นตัวโน้นแล้วก็อัพตะแกรงนะครับ 29,000 แล้วก็ 30,000 บาทจะเป็น rack ชุดนี้นะครับตู้ชุดนี้นะลูกค้าจะสับสนนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าที่เข้าใจและดูก็จะอาจจะเข้าใจง่ายนะครับ rack ชุดนี้ rack แรงแต่เอาตู้แบบตะแกรงธรรมดาก็จบ 30,000 แต่ rack นี้คือจบเลย rack แรงด้วยตู้สวยด้วย 32,000 บาทก็ค่าขนส่งเรายังจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะราคาที่แจ้งจะเป็นราคาที่รับหน้าร้านนะฮะส่วนค่าขนส่งยังจัดโปรเหมือนเดิมนะใครโอนทั้งหมดบวก500นะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาชุด 26,000 27,000 28,000 29,000 30,000 32,000นะครับโอนจัดส่งบวก500 บาททั่วประเทศนะครับผมในกรณีโอนทั้งหมดนะครับผมก็500เนี่ยแค่ค่าตู้คู่เบสก็หมดแล้วนะครับส่วนที่อื่นผมเหลือผมออกให้ส่วนกรณีเก็บปลายทางได้ไหมได้นะครับเก็บปลายทางแต่ปลายทางค่าขนส่งจะเพิ่ม 1,000 บาทนะครับผมก็บวกไป 1,000 แล้วก็ 1,000 มัดจำให้ทางร้านก่อนนะครับจะเอาชุด 26,000 ก็ไปเก็บปลายทางเอาชุด 27,000 ก็ไปเก็บปลายทาง 28,000 29,000 30,000 32,000 ไปเก็บปลายทางนะครับผมส่วนค่าขนส่งต้องมัดจำให้กับทางร้านก่อนนะผมก็คร่าวๆประมาณนี้ชุดนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะครับเพราะว่าขายดีแล้วเอาไมค์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมาฟังเอฟเฟกต์นะ mix ตัวนี้มีบลูทูธ USB เอฟเฟกต์แท้นะครับแล้วก็กรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับผมจะทำคลิปสมมุติอ่ะคนนี้นะครับชุดนี้นะครับของพี่วิโรจน์นะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครราชบุรีอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ไมค์แบบนี้นะครับพี่ต่อสายแบบนี้เปิดเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับปรับช่องไมค์แบบนี้ต่อสายแบบนี้นะครับผมจะทำคลิปของแต่ละท่านนะฮะผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ นี่ครับเสียงของเอฟเฟกต์ใหม่นะครับผม check one two two ทดสอบนะตัวนี้ก็ 26,000 บาทก็คาราโอเกะนะครับผม ร้านอาหารนะครับสบายๆอุปกรณ์ครบนะร้องเพลงได้บลูทูธได้นะครับผมเอฟเฟกต์แท้นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนใครอยากได้หล่อๆก็อัพตะแกรงปั๊มหรือจะ power นะ power นี่ไม่จำเป็นต้องอัพนะในชุดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะดังแล้วนะครับผมแต่แล้วแต่ลูกค้าอยากจะอัพอยากจะเพิ่มเติมอัปเกรดเราก็จัดให้ได้นะผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ2ชุดนี้นะครับผม ใช้คำว่า2ชุดไม่ได้นะครับหลายชุดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงของชุด 32,000 บ้างนะครับผมเดี๋ยวเผื่อลูกค้าบอกเปิดแต่ชุดเดียวนะครับพูดให้ฟังชุดเดียว เช็ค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 อ่ะ เช็คเช็คทดสอบนะครับผมก็ประมาณนี้ gain แรงไปนิดเบา gain หน่อย เช็คทดสอบนะฮะก็เลือกได้ทั้งสองแบบนะครับผมอยากได้แบบไหนนะตะแกรงปั๊มตะแกรงธรรมดานะครับชุดเครื่องปรุงธรรมดาชุดเครื่องปรุงอัปเดตนะครับผมก็จัดให้ได้หมดนะครับผมก็ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผมตามเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ0825406540นะครับ จุ๊บอินเตอร์จัดให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะใครอยากฟังคลิปเต็ม ใครอยาก ฟังเสียงก่อนทำ26,000ให้พี่ฟังหน่อยทำ27,000ให้พี่ฟังหน่อยก็คุณพี่ก็ add ไลน์เบอร์โทรผมมานะครับแล้วก็ทักเข้ามาว่าอยากดูชุด 26,000 เป็นยังไง 27,000 เป็นยังไงคุณพี่ชื่ออะไรอยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูของแต่ละท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะโอนหรือปลายทางปลายทางจะแพงกว่า500ทุกชุดนะครับเพราะว่าปลายทางเวลาขนส่งไปเก็บเงินแล้วมันก็หักเงินผมนะครับ 2-3% นะครับจากยอดนะครับผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันใครอยากได้ชุดไหนจัดมาเดี๋ยวผมจัดให้ชมแต่ละชุด รีวิวให้ดูแต่ละท่านนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆ 26,000 ถึง 32,000 บาทนะลูกค้าวางงบมาให้ผมได้เลย 26,000 27,000 28,000 29,000 30,000 32,000 เดี๋ยววันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับไปถึงไหนแล้วชุดนี้
อยู่บางนาก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ
แหลกไม้นะครับไม้อัดแท้นะครับตากแดดตากฝนกันไปได้เลยนะครับผมสำหรับ2ชุดนี้นะครับเบส15หรือใครจะอัพเป็นเบส18ก็เพิ่มเงิน 4,000 บาทนะครับผมอัพเป็นเบส18เพิ่มเงิน 4,000 บาทแล้วตู้เบสยังสามารถเลือกได้ออเดอร์6แล้วก็เทอร์โบนะครับผมก็กระแทกข้างก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นสูตรกระแทกข้างกระแทกข้างจะดังดีสุดนะครับผมส่วนใครอยากได้นุ่มๆก็ไปออเดอร์6ใครอยากได้เทอร์โบก็จัดไปนะครับเราทำให้ได้หมดนะผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
กลับมาดังจ้าบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันก็จริงๆ
Battle mode activated.